อยู่ครับอยู่แล้วตัวนี้มีไซส์นะครับ นี่มีไซส์นิดหน่อยนะครับ ก็สวัสดีนะครับสวัสดีนะนักตกปลานะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Golf Fishing นะครับหมายคลองยามเย็นนะครับวันนี้ นี่ก็เป็นคลองส่งน้ำนะครับ วันนี้ก็มาใกล้จะมืดแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับวันนี้ ครับเหยื่อที่ผมใช้นะครับก็เป็นกบยาง Golf Fishing นะครับมินินะครับ สาย PE นะครับก็เป็น สาย PE 1.5 นะครับเป็นของน้ำมอสเซียนปลานะครับ ก็เอามา test นะครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะ มีตัวหรือเปล่านะครับวันนี้กับหมายคลองนะครับก่อนจะค่ำนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ไป ก็มาชมต่อเลยนะ จะมีตัวกัดหรือเปล่านะ ในคลองส่งน้ำนะ อยู่ครับอยู่แล้วตัวนี้มีไซส์นะครับ นี่มีไซส์นิดหน่อยนะครับ มีไซส์หรือไม่มีครับ โอ้ไซส์ปลาเกลือนะครับ นี่ครับกัดกบยาง Golf Fishing นะครับ กบยาง Golf Fishing นะครับรุ่น มินินะครับตัวเล็กนะครับ เข้าเต็มปากนะครับ gripper อยู่ไหน นี่ครับ กัดกบยาง Golf Fishing นะครับรุ่นมินินะครับเข้าเต็มปากนะครับ นี่ครับ ใส่ปลาเกลือนะครับไซส์กำลังสวยเลยครับ อันนี้ก็เป็นแต้มแรกนะครับ ของเย็นนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นปลาช่อนนะครับ หมายคลองส่งน้ำนะครับ นี่ครับ กัดมินิครับ ของ Golf Fishing นะครับนี่ครับกัดมินินะครับ นี่ครับตัวแรกนะครับ ของเย็นนี้นะครับ เมื่อเช้ามาได้13แต้มนะครับ แต่กล้องถ่ายไม่ได้นะครับ กล้องร้อนนะครับ เดี๋ยวเราชมตัวต่อไปนะครับ ก็จะมีหรือเปล่านะครับ